สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์
ครับ ผมอยู่กับพี่สรศักดิ์นะครับ หรือหลายท่านรู้จักชักหรือช่างเอสนะครับ
ครับ
อ่ะนะครับ พี่สรศักดิ์เนี่ยก็คือมีของตกทอด
ครับ
นะครับ จากอากง
เก้ากง
นะครับ แล้วก็มีลักษณะเป็นเหรียญทองคำ
ครับ
นะครับ เดี๋ยวให้พี่สรศักดิ์เล่านิดนึงครับ
อ่า เหรียญพวกนี้จะเก็บไว้ในกำปั่นจะมีพวก เหรียญเงินหนึ่งดอลลาร์
ครับ
และก็พวกเหรียญเก่าพวกนี้ ที่ที่บ้านเดิมนะอ่า ค้าค้าขายสังฆภัณฑ์
ครับ
อยู่อยู่สุรินทร์ แต่พวกหีบพวกอะไรเนี่ยกงก็ซื้อไว้ไว้หลายอยู่เมื่อปี สองพันร้อยยี่สิบห้า ยี่สิบหกช่วงที่บูรณะวัดพระแก้ว
ครับ
คือช่างช่างแถวบ้านมาทำงานอย่างนี้ ทีนี้เขาก็ ห่อไปกับรถไฟ พอไปถึงบ้านเขาก็เอาลงไปแรกๆนะ
ครับ
เอาลงไปไปขายเจ็ดแปดพัน ตอนสมัยนู้นนะ
อืมครับ ครับ
อ่าทีนี้ก็มันประดับเหมือนเหมือนพวกอัญมณีเนี่ย อากงก็ซื้อหลังๆมาก็ เป็นหมื่น
อืม ครับ
อืม ทีนี้ก็ พอมีประกาศจับ ก็ <laughs> จะยกขึ้นชั้นสามจะเก็บ
ครับ
แต่เดี๋ยวนี้หมดอายุความแล้วอาจารย์ก็เลยออกมาเปิดเผยหลายคน
นะครับ ก็ถือว่าเป็นของเก็บนะครับ
ครับ
อันนี้ ตัวอย่างให้ดูนะครับ ก็คือก็ เราดูภายนอกนะครับ ก็จะเห็นว่าเป็นสีทอง
ครับ
นะครับ เป็นสีทองเลย คราวนี้ มีเอาไปตรวจมาแล้วด้วย
ตรวจตรวจตรวจที่ดีโอนสยาม
นะครับ ครับ
ของนั่นแหละที่ที่ห้างเดิมที่อยู่นะ
ครับ พบว่า
เพราะว่ามันมีมีทอง ประมาณหกเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
นะครับ
ครับเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบก็มีอาจารย์
คราวนี้ <coughs> เวลาที่เราจะตรวจเราต้องทราบนะครับว่า เครื่องที่เป็น เอ็กซเรย์ฟลูออเรสเซนต์นะครับ ไม่ว่าจะยี่ห้อใดก็ตามเนี่ยนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยเขาก็อาจจะมี การตรวจ ตั้งค่าเอาไว้ต่างๆนานานะครับ เพียงแต่ว่าถ้ามาที่ PSDAstandard เราเนี่ยนะครับ เราก็จะมีการตั้งค่าที่ค่อนข้างจะละเอียดนะครับ โดยปัจจุบันเนี่ยเราใช้เครื่องที่เขาเรียกว่าโลด โลดก็คือเทคโนโลยีนะครับ นวัตกรรมที่ ตรวจในระดับสารปนเปื้อน นะครับ คือสารปนเปื้อนในน้ำในอากาศอะไรพวกเล็กๆน้อยๆเนี่ย ถามว่าการตรวจสารปนเปื้อนได้เนี่ยข้อดีคือมันจะเห็นรายละเอียดทั้งหมดนะครับ แล้วก็เรื่องความลึกของผิวอีก ปกติ เอ็กซเรย์ฟลูออเรสเซนต์นะครับ หรือ เอ็กซ์ อาร์ เอฟ ที่เราเรียกเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นของนวัตกรรมใดก็ตามเนี่ย มันจะเป็นการตรวจพื้นผิว
ครับ
นะครับ ทั้งหมดเลย นะครับ ยันไปถึงเทคโนโลยีเซมก็เหมือนกันนะครับอันนั้นคือตรวจพื้นผิวนะครับดูธาตุคราวนี้วิธีการ
ครับ
ก็คือ เราเนี่ยนะครับ ต้องพัฒนาในเรื่องของการตรวจความลึกลงไปด้วยจริงๆเรามีเครื่องโหลดอีกตัวหนึ่งนะครับที่พัฒนาโปรแกรมอยู่อันนั้นเนี่ย ถ้ามีโอกาสได้ตรวจนะครับเราจะรู้เลยว่าผิวทองเนี่ยลึกไปเท่าไหร่
ครับ
บางทีทองเนี่ยเราชุบมาหนาเนี่ย เราไปตรวจเอ็กซเรย์ฟลูออเรสเซนต์ปกติเราจะเจอ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้
ครับ
นะครับอาจจะเจอ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้แต่พอ เรามีเครื่องที่ตรวจความลึกปุ๊บเนี่ยมันจะแยกชั้นแล้วเช่นถ้าชุบปุ๊บ อาจจะเจอทองคำอยู่ชั้นบนนะครับเจอนิกเกิลแล้วมาทองแดงเนี่ยรู้แล้วว่าชุบ
มันจะไม่ผสมกัน
ครับมันจะเป็นหลักการมันอยู่แยกกันอยู่แล้วก็จะรู้ว่า
แยกส่วน
ลึกลงไปเนี่ยจะบอกเลยว่าลึกไปกี่ไมครอน
ครับ
นะครับอันนี้คือนวัตกรรม ที่เรามีตอนนี้นะครับซึ่งจะใช้ตรวจพื้นผิวได้ด้วยนะครับเดี๋ยวประมาณหลังปีใหม่ไปแล้วเนี่ยน่าจะได้โชว์โปรแกรมเฉพาะเลยนะครับของ PSDAstandard นะเป็นเครื่องที่พัฒนามา เฉพาะเลยเพราะเนี่ย ตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือความถ่วงจำเพาะ
ครับ
นะครับ
เอ๊ะ ก็เชื่อมั่นตัวเครื่องตรวจความถ่วงเฉพาะของอาจารย์
ครับ
ถึงถึงต้องมาเอามาเช็คที่ที่ พี เอส ดี อีกครั้งหนึ่ง
นะครับอันนี้ต้องชื่นชมนะครับทางพี่สอศักดิ์เองก็คือว่า
ครับ
เป็นเขาเรียกว่าเป็นคนที่เปิดใจแล้วกัน
ครับ
นะครับเป็นผู้ที่มีความเปิดใจในการตรวจก็คืออ่ะตรวจนี่ก็ตรวจนี่ก็ตรวจ เพราะว่าถ้าเป็น คนส่วนใหญ่เนี่ยบางทีเรามีเขาเรียกว่า เรามีความยึดมั่นถือมั่นกับของที่เรามี
ครับ
บางทีเราเราเชื่อว่ามันต้องเป็นแบบเนี้ย <laughs> เราก็ไม่อยากตรวจ
ครับ
หรืออาจจะไม่พอใจในผลการตรวจ
ครับ
นะครับแต่บางพี่สอศักดิ์เองเนี่ยถือว่าโอเคเป็นคนที่เรียกว่า มีโลกทัศน์ที่เปิดนะครับก็คือเปิดเปิดรับรู้เปิดรับข้อมูล นะพร้อมที่จะตรวจทุกอย่าง แล้วผมจะบอกว่าตัวที่ตรวจความถ่วงจำเพาะเนี่ยนะครับ ถือว่ามีความแม่นยำสูงนะครับเพราะว่า เราจะรู้เลยว่า ภาพรวมทั้งหมดเนี่ยของโลหะที่ตรวจเนี่ยจริงๆแล้วคืออะไรนะครับ ส่วนเรื่อง การตรวจนี่เรื่องนึงนะครับในปีหน้าเนี่ยเดี๋ยว ผมจะมีทำเรื่องตรวจโลหะด้วย
ครับ
ประชาสัมพันธ์นี่เห็นว่ามีพระ กริ่งเยอะพระกิ่งปวเรศต้องบอกท่านว่า
ครับ
นะครับ ในปีนี้นะครับก่อนวันก่อนวันหยุด พี เอส ดี Standard เนี่ยจะทำงานถึง วันที่ยี่สิบสี่เท่านั้นนะครับในระหว่างนี้ครับ ให้แจ้งจองตรวจ เรื่องของพระกริ่งปวเรศมา
ครับ
เพราะว่า ในเดือนมกราเนี่ยถ้าใครเอามาตรวจนะครับคือมาเช่าชั่วโมงตรวจเนี่ย แล้วพบว่า พระกริ่งปวเรศเนี่ยเป็นเนื้อนวะ เนื้อนวะคือมีทองคำ เงินทองแดงสังกะสีดีบุกตะกั่วปลอดเหล็กพลวงนะครับครบเก้าเมื่อไหร่เนี่ย จะออกใบเซอร์ให้ฟรี
โอ
สามพันห้าร้อย
้
แล้วออกใบประเมินราคาให้ฟรีอีกห้าพัน
ครับ
บาท
ครับ
รวมมูลค่า แปดพันห้าร้อย บาท
ฟรี
ฟรี
โอ้โปรโมชั่นถึงเดือนไหมอาจารย์
ก็ต้องจองภายในวันที่ ยี่สิบสี่
ครับ
ธันวาโทรมาจองคิวตรวจเดือนมกรานะครับ
ครับ
ถ้าพบว่ามีเนื้อนวะนะครับ ออกให้ฟรี
ครับ
แล้วเดี๋ยวเรื่องหลักการหล่ออะไรนะครับเดี๋ยวปีหน้าเป็นต้นไปไม่ว่าจะเป็นพระกริ่งหลวงพ่อเงินต่างๆครับ เดี๋ยวเราจะมีการอธิบายครับก็คือวิธีการสร้างเลยนะครับเพื่อที่จะไปรู้ว่าตกลงวิธีการสร้างแบบนี้ถึงได้พระลักษณะนี้นะครับ โอเคนะครับสำหรับ
แสดงว่าอาจารย์ได้ได้ข้อมูลมาแล้ว
ครับ
โอ้โหสุดยอด
นะครับรวบรวมอยู่รวบรวมอยู่นานนะครับคราวนี้เดี๋ยวเราชมเหรียญ ของพี่สอศักดิ์ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปวัดความถ่วงจำเพาะแล้วก็ดูเอ็กซเรย์ฟลูออเรสเซนต์
ครับ
นะครับ เหรียญที่เห็นนะครับเราดูด้วยตาเปล่าเนี่ยเราเห็นเลยว่าเป็นทองซึ่ง
ครับ
ในเคสนี้นะครับที่จะ ตรวจเนี่ยเราจะยังไม่พูดนะครับว่าเรื่อง แท้ไม่แท้อะไรยังไงเราตรวจทองเป็นหลัก
ครับ ครับ
นะครับอันนี้อย่างนี้ก็คือไปตรวจมาแล้วนะครับก็คือ ไปสแกนมาได้มากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับที่อื่นนะครับ เราก็ นี่นะครับ เหรียญนี้เดี๋ยวจะไปชมด้วยกันนะครับว่าเหรียญนี้เนี่ยถ้าตรวจจริงๆแล้วเนี่ยนะครับจะเจออะไรบ้าง
ครับ
นะครับคือเราดูนะครับดูตาเปล่าเนี่ยนี่คือทองเลยนะครับแล้วก็เหรียญเนี่ยจริงๆแล้วเป็นเหรียญเป็นเหรียญปั๊มมีขอบตัดนะครับแต่ว่า ผิวเนี่ยก็คือเป็นลักษณะชุบนี่แหละนะครับ อ่ะถ้าดูอย่างนี้นะก็คือเป็นทองจริงๆนั่นแหละผิวนะครับ อ่าแล้วก็เป็นลักษณะแบบ อ่าไม่ใช่ชุบสมัยใหม่นะครับชุบแบบโบราณเราก็จะเห็นเนี่ย พวกรอย เขียวต่างๆเนี่ยนะครับอันนี้เป็นรอยของโลหะเป็นรอยของทองจริงนั่นแหละ
ครับ ครับ
ซึ่งจริงๆเราเคยเราเคยเราเคยส่องเหรียญ พระสมเด็จที่เป็นทองคำแท้แปดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ผิวอะไรเงี้ย
ครับ
นะครับเหมือนกัน นะครับแต่ว่าอย่างที่บอกแหละถ้าดูแค่นี้นะครับแล้วเราจะสรุปเลยว่าเป็นทั้งองค์หรือเปล่าเนี่ยอันเนี้ย บอกไม่ได้
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องเดี๋ยวไปดูความถ่วงจำเพาะกัน นี่นะครับเรา วัดความถ่วงจำเพาะนะครับก็คือชั่งเนี่ย เหรียญเนี่ยก็ ชั่งในอากาศก่อนนะครับ สิบแปดจุดห้าศูนย์ กรัมนะครับอันนี้เดี๋ยวเราชั่งในน้ำนะครับ เราก็จะทราบแล้วนะครับ ซึ่งเนี้ยถือว่า แม่นยำที่สุดนะครับแม่นยำที่สุด เพื่อที่จะดูโลหะทั้งองค์เลยนะครับว่าเท่าไหร่นะครับ นะครับเราจะมีตัวมาตรฐานอยู่นะครับอันนี้ได้ แปดจุดเก้า นะครับเดี๋ยวไปดูด้วยกันนะครับ อ่านี่คือนะครับมาตรฐานนะครับของ PSDAstandard ซึ่งเก็บค่านะครับ ที่เป็นข้อมูลทางวิทยาศาสตร์นะครับของโลหะโดยทั่วไป คือโดยมาตรฐานสากลเนี่ยก็จะมีความถ่วงเฉพาะดังต่อไปนี้นะครับอันนี้ลองดูนะครับอันนี้คือ แปดจุดเก้า นะครับถ้า แปดจุดเก้า นะครับก็คือ ไปอยู่ที่อะไรครับเดี๋ยวดูดูตรงนี้ครับ แปดจุดเก้า ไปอยู่ที่ทองแดงเห็นไหม แปดจุดเก้าหก นะครับนี่คือความถ่วงเฉพาะของเนื้อทองแดงนะครับ แต่ถ้าเป็นทองคำนะครับจะอยู่ที่ สิบเก้า จุดสามศูนย์ นะครับเพราะฉะนั้นเท่ากับว่าโลหะที่ท่านเห็นนี้นะครับเนี่ยคือ แปดจุดเก้า เนี่ยก็คือโดยรวมทั้งหมดพูดง่ายๆว่า เก้าสิบ เปอร์เซ็นต์ เลยนะคือทองแดงอยู่ข้างในนะครับ นั้นการสแกนข้างนอกเนี่ยก็คืออาจจะเป็นทองคำอยู่ที่ผิวอันนี้เดี๋ยวเราลองตรวจ นะครับเครื่อง เอ็กซเรย์ ฟลูออเรสเซนซ์ ซึ่งอันนี้เนี่ยจะกินความลึกอยู่ประมาณ สิบ ไมครอนนะครับ สิบ ไมครอน อันนี้คือใน สิบ ไมครอนแรก อยู่ตรงนี้
สิบสิบไมครอนเนี่ยมันหนาขนาดไหนอาจารย์ทองคำเปลว แผ่นเท่า เท่าแผ่นทองคำเปลวไหม
ก็ได้อยู่นะ น้อยกว่า
น้อยกว่า
น้อยกว่าทองคำเปลว อ่ะโอเคครับ ครับเราจะเห็นได้ว่า สิบอ่าความลึกนะครับโดยตัวโลตัวนี้เนี่ยลึกอยู่ประมาณสิบไมครอนนะครับสิบไมครอนนี่คือ ก็บางกว่าทองคำเปลว
ครับ
นะครับเราก็พบว่าทองเนี่ยนะครับมีอยู่ที่ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีเงิน ศูนย์จุดห้าเจ็ด มี copper ทองแดง สามสิบเก้า แต่นี่คือ สิบ ไมครอนนะครับแต่ที่เราพบก็คือ mercury นะครับตัวนี้ก็คือปรอทนะครับ ซึ่งตัวนี้สำคัญนะครับ อย่างที่สุดตัวที่เราพบตัวของปรอทก็ดีเนี่ยคือ mercury เนี่ย บางจุดก็ เจ็ดจุดห้า เจ็ดจุดหนึ่งห้า นะครับอันนี้หมายความว่ามันเป็นการชุบแบบโบราณหรือเรียกว่าเปียกทองนะครับก็คือละลายปรอทแล้วก็ทาแล้วก็ค่อยไล่ปรอทออก
ครับ
ซึ่งก็ยังพบปรอทเหลืออยู่เยอะด้วยซึ่งค่าปรอทเนี่ยเราจะไม่เจอใน การชุบสมัยใหม่แล้วนะครับส่วนใหญ่ถ้าเจอก็จะไปเจอนิกเกิล นะครับ ตัวนี้ สิบไมครอนนะครับเครื่องนี้ซึ่งเวลาเราไปสแกนนะครับที่ไหนเราต้องถามเขาว่า
ครับ
ตกลงของคุณนะลึกกี่ไมครอน
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเราถ้าเราไปเจอไมครอนน้อยๆสมมติเขาสแกนได้ห้าไมครอนเผลอๆองค์นี้จะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย
ครับ
ถ้าเขาสแกนได้สามไมครอนเนี่ยอาจจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือคือประเด็นที่ เราถึงต้องทำมาตรฐานขึ้นมานะครับอันนี้แหละคือความต่างกันกับที่เรา
ครับ
ตรวจทั่วไป
ความรู้ความรู้ที่บางท่านยังไม่รู้
คนหนึ่ง ครับ ซึ่ง ตอนนี้ทาง PSDAstandard เราเนี่ยเราพัฒนาเครื่องรุ่นใหม่ตัวหนึ่งนะครับ
ครับ
โปรแกรมกำลังปรับปรุงอยู่แต่ว่า ความลึกเนี่ยจะลึกได้ไปถึงร้อยไมครอน อันนี้เวลาลึกไปร้อยไมครอนสิ่งที่เราจะรู้คือมันจะสแกนเรียงลำดับชั้นมาเลย
ครับ
ชั้นบนเจออะไรชั้นสองชั้นสามอันนี้ครับจะตอบโจทย์ในเรื่องของโลหะนะครับจบเลย
ครับ
ในส่วนของทองคำนี่ก็เป็นตัวจบอีกเรื่องหนึ่งได้เลย นะครับก็ อย่างที่คุยไปครับก็คือว่าถ้าเราตรวจนะครับเราจะต้องถามรายละเอียด
ครับ
นะครับของผู้ตรวจว่าเอ้ยเครื่องนี้มันสแกนยังไงลึกเท่าไหร่
ครับ
เพราะว่าสุดท้ายครับพอ อย่างเราเนี่ยเรามีมาตรฐาน ไอ เอส โอ มาควบคุม
ครับ
เราก็แจ้งตรงๆนะครับแล้วเราก็บอกกระบวนการต่างๆพิสูจน์อันนี้ก็ อย่างของพี่สอศักดิ์นะถ้าดูนะครับ เรายังไม่พูดถึงเรื่องของ พิมพ์
ครับ
ยังไม่พูดถึงเรื่องการสร้างนะครับแต่เราบอกได้ว่าลักษณะการชุบเนี่ยเราเจอประหลอดเนี่ยนะครับอันนี้ก็คือเป็นการเปียกทองแหละ
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ลักษณะผิวนะครับผิวเนี่ยเป็นเป็นทองจริงๆนะครับแล้วก็เป็นลักษณะที่แตกต่างกับการชุบสมัยใหม่
ครับ
ถ้าเราไปเจอของโบราณเนี่ยผิวก็จะลักษณะนี้ซึ่งพวกนี้ครับมันก็มี มีองค์ความรู้
ครับ
ที่สามารถบอกได้นะครับ อันนี้ของพี่สอนศักดิ์เองนี่เอามาเยอะเลย
อ่าครับเอามาเยอะเพราะว่า เครื่องมือที่ในในทั่วๆไปที่ตรวจกันที่เขารับตรวจ จุดละหกร้อยเจ็ดร้อยเนี่ย
ครับ
คือตรวจได้แค่ผิวใช่ไหมอาจารย์
ครับถูกครับ
ครับ
ผิวเราต้องมาดูด้วยนะว่าลึกเท่าไหร่
ครับ
นั้นความลึกที่แตกต่างกันนะครับมันจะทำให้สัดส่วนที่เราเจอแตกต่างกัน
ครับ
ถ้าเครื่องตรวจผิวจัดๆเลยนะครับลึกไม่เยอะมาก บางทีเราสแกนไปปุ๊บเนี่ย ขึ้นเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
เพราะตรงนี้แหละคือปัญหานะครับสำหรับ เขาเรียกว่าการตรวจทองคำซึ่งปัจจุบันเนี่ยมันมีข่าวเยอะแยะเต็มไปหมด
ทองปลอม
ครับคือถ้าสมมุติว่าทองชุบมาหนา
ครับ
แล้วเครื่องสแกนเนี่ยสแกนได้ไม่ลึก
ครับ
อันนี้แหละคือปัญหาครับเพราะว่าเราก็จะไปคิดว่าโห เป็นทองคำ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วไปคิดราคาทองนะคูณน้ำหนักแต่ความเป็นจริงปุ๊บมันไม่ได้
ครับ ถ้ามาที่ Lab อ่าเราจะใช้ความถ่วงเฉพาะใช่ไหมอาจารย์เป็นตัววัด
ใช่ครับ ใช้ความถ่วงจำเพาะด้วยนะครับเป็นหลักเลยนะครับแล้วก็ ในปีหน้านะครับจะมีเครื่องสแกนเครื่องโรดที่เป็นของ PSDA Standard ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยที่จะดูชั้นด้วย ดูชั้นความลึก
ครับ
นะครับว่าผิวเป็นทองชั้นที่สองคืออะไรสามคืออะไร สี่คืออะไรแล้วลึกได้เป็นระดับร้อยไมครอน นะครับ
ก็เครื่องที่อาจารย์พัฒนาเนี่ยอ่าในเมืองไทยมีจำหน่ายอะไรอย่างอาจารย์
ยังไม่มีนะครับ
มีที่ Lab ของเราที่เดียว
มีที่ของเรานะครับซึ่งปัจจุบันก็คือเป็นตัว prototype ซึ่งความละเอียดนี่ก็เป็นความละเอียดระดับระดับโลดพยายามพูดก็คือระดับตรวจสารปนเปื้อนเพราะไม่งั้นเนี่ยอย่างพี่สอศักดิ์ไปเนี่ยก็จะตรวจไม่เจอประหลอด
ครับไม่เจอมีแค่สามค่า
ครับเพราะฉะนั้นอีกประหลอดเนี่ยสำคัญนะครับ และยังมีธาตุอื่นอีกมากมายนะที่เราสามารถรู้ได้ว่า กระบวนการสร้างพระเนี่ยเป็นโบราณหรือเปล่า
ครับ
ไม่ว่าจะหลวงพ่อเงินก็ดี
ครับ
พระกริ่งก็ดีนะครับทั้งหมดเลยนะครับอันนี้ อันนี้เป็นเรียกว่า มีพระกริ่งเยอะด้วย
ครับมีมีพอสมควร
นะครับ นะครับพี่สอศักดิ์นี่มีเยอะนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมติว่าหลักๆอย่างที่บอกครับ ถ้าเกิดมีเยอะหรือมีไม่เยอะรวมกันมาเยอะๆเนี่ยแล้วมาเช่าชั่วโมงนะครับ ถ้าทำดีๆเนี่ย ตกองค์ละไม่ถึงร้อยนะ
ครับ
ตกองค์บางทีองค์ละไม่ถึงห้าสิบบาทเลยถ้าเอามาเยอะพอ
ครับ
แล้วก็ ทยอยตรวจนะครับถ้าตรวจไม่เขาเรียกว่าอย่างสแกนเนี่ยไม่ได้เอาจุดเยอะมากเนี่ย
ครับ
นะครับก็ตรวจได้เยอะ
ส่วนมากพระกิ่งสมัยโบราณเนี่ยมีแต่เจ้าเจ้าเป็นคน สร้าง
ครับจริงๆ
ในวาระต่างๆ
ฝีมือเนี่ยจริงดูได้นะครับเป็นเป็น
ครับ
เป็นช่างหลวงแล้วก็พระกริ่งทุกองค์เนี่ยนะครับ ต้องบอกว่า แกะ นะครับแม่พิมพ์เนี่ยที่เป็นหุ่นเทียนเนี่ยทุกองค์ หนึ่งต่อหนึ่ง
มีแต่ชั้นชั้นปรมาจารย์ทั้งฝีมือถ้าดูดูเผิน
อ่าครับแล้วจะมีวิธีการแต่งมีอะไรพวกนี้ซึ่ง ซึ่งเนี่ยนะครับเดี๋ยว ปีใหม่แล้วกันนะครับจะให้ความรู้
ๆครับ
ในเรื่องการหล่อโบราณเนี่ยนะครับผมเนี่ยอธิบายได้นะครับในการหล่อแบบสมัยใหม่นะครับเดี๋ยวให้อาจารย์สุภชัยอธิบายและมีความชำนาญ
ครับ
เราจะรู้เลยบางทีเราดูเราดูกิ่งของการสมมติเราไปไปเจอพระ พระหล่อแล้วกันที่มีก้านกิ่งเวลาหล่อหล่อแบบแบบเป็นก้านนะครับ
ครับ
อย่างเงี้ยดูรู้เลยไหนเก่าอันไหนใหม่ นะครับเพราะว่าถ้าเรารู้วิธีการสร้างปุ๊บเนี่ยเราจะรู้เลยว่าเฮ้ยอันเนี้ยทำใหม่ อันเนี้ย ทำแบบเก่านะครับ ซึ่งซึ่งพวกนี้ก็ คือง่ายมันเป็นศาสตร์และเป็นองค์ความรู้นะครับแล้วก็ ที่สำคัญคือถ้าเราเข้าใจอย่างเงี้ยเหรียญอย่างเงี้ยเราก็เราก็จะดูเราก็จะบอกได้ว่าอันไหนเป็นหล่ออันไหนเป็นปั๊มนะครับ แล้วก็ปั๊มยุคไหน ยุคใหม่สามสิบปีที่แล้วหกสิบปีที่แล้วได้หมด
ครับ
นะครับ
ครับ
ก็ ยังไงนะครับเดี๋ยวปีหน้าถ้ามีจังหวะพกพักกริ่งมา
จอง จองครับจอง <laughs> จองกัน
นะครับถ้าเจอ ถ้าเจอเนื้อนวะนะครับเนื้อนวะก็คือ ครบเก้านะครับมีทองคำอยู่ด้วยแล้วมีทุกจุดด้วยนะครับไม่ได้ว่ามีจุดใดจุดหนึ่งนะครับ อันนี้นะครับทางเราจะออกเซอร์ให้ฟรีออกใบประเมินราคาให้ฟรี รวมมูลค่าทั้งหมด แปดพันห้าร้อย บาทนะครับก็ติดต่อเข้ามาจองชั่วโมงก่อนนะครับ
ครับผม
นี่ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่สอศักดิ์มาก
ครับ
นะครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับอาจารย์ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ